สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาว2ล้อทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับมูเซล Indian Motorcycle Thailand นะครับวันนี้ มาอยู่ที่ สาขาใหม่นะครับก็คือสาขาพระราม 5 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 11 เดือน 11 นะครับพร้อมกับโมเดลใหม่นั่นก็คือ Chief Bobber และ Chief Dark Horse นะครับ นี่ด้านหลังผมก็จะเข้ามานะครับก็จะเป็นส่วนของมอเตอร์ไซค์ Indian นะครับก็จะมีทั้งของแต่งทั้งเสื้อผ้านะครับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างในนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นสเกลนะครับแต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเจ้าคันนี้มันก็เป็นตัว standard นะครับคันนี้เรามาแต่งใส่ของแต่งอะไรใหม่นะครับ อย่างคันนี้ แนะนำเลยแนะนำนะฮะ แนะนำแล้วก็เต็มใจเสนอนะครับสายลึกสายเก็บเนี่ยไม่น่าพลาดนะครับคันนี้คือ Indian Vintage Dark Horse นะครับเครื่อง116นะฮะ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ คือ Indian Vintage นะครับ Indian Vintage อันนี้เครื่อง116เหมือนกันนะครับพื้นฐานเดียวกับ Dark Horse คันเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่มันต่างกันที่รูปลักษณ์ภายนอกออปชั่นของแต่งที่ให้มานะ มีชิวหน้ามาให้นี่อันใหญ่ๆมีสปอตไลท์มา crash bar นะครับอันนี้เดิมๆโรงงานเลยนะกระเป๋าหนังชุดคู่อะไรอย่างเงี้ย นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ ด้านหลังเป็น Roadmaster นะครับอันนี้จอดอยู่ลึกที่สุดเลย นี่คือ Roadmaster 116นะฮะรถ touring ขนาดใหญ่นะครับเป็น segment ที่ top ที่สุดแล้วของ Indian นะครับจะไม่ว่าในต่างประเทศ หรือในประเทศไทยนะครับ Roadmaster คือรถขนาดใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นรถที่มูลค่าสูงที่สุดนะครับของแบรนด์ Indian ที่เป็นไฮไลท์เลยของ Indian จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือ Challenger 108 นะฮะที่จอดอยู่นี่มีสีเดียวนะครับมีสีเทานะฮะความจริงมันเอาเข้ามา2สีสีเทากับสีดำนะครับแต่ที่พระราม 5เนี่ยคือมีแค่สีเทานะครับสีดำก็อยู่ที่พระราม 2ไปดูได้ราคาต่างกันนิดหน่อยนะแล้วก็เป็นรถ biker ที่เดินทางไกลได้นะครับคุ้มกว่านี้หาไม่ได้แล้วราคา เริ่มต้นที่ 1,690,000 เองคันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ Cheap Bobber Dark Horse นะครับ เครื่อง 116 Dark Horse เนี่ยก็คือเครื่องสีดำนะ ตัวสีรถจะสีอะไรก็ช่างนะครับ แต่เครื่องดำก็คือ Dark Horse อ่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าก่อนนะครับ 1จานดิสเบรกนะครับ แล้วก็เป็นปั๊มของ Indian โช้คแบบ telescopic นะครับ แกน 46 มาพร้อมกับตัวครอบโช้คนะครับ และครอบแผงคอตรงนี้นะไฟหน้า LED อันนี้เครื่องยนต์ Thunderstroke นะครับ 116 นะฮะความจุที่ 1,890 cc ฝั่งนี้เป็นกรองอากาศนะครับ โช้คหลังคู่ทั้งซ้ายและขวาตัว bobber เนี่ยของ Cheap Bobber จะมีตัวครอบอย่างนี้สปริงจะอยู่ข้างในนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาระวางจำหน่ายอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปดู Cheap Dark Horse เฉยๆกันบ้างนะครับ จอดอยู่บนแท่นแล้ว สำหรับ Cheap Dark Horse คันนี้เรา เปิดราคาที่ 1,190,000 บาทนะครับ 1,190,000 บาทเท่านั้นเองซื้อสดซื้อผ่อนจะไฟแนนซ์หรือรูปแบบไหนก็ได้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 3.49 เท่านั้นเองนะครับ ขอให้แค่ติดต่อมาครับข้อเสนอโปรโมชั่นเดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับ มีให้แน่นอนนะ ดูรถกันไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องแต่งกายนะครับ เสื้อผ้าเครื่องประดับ แล้วก็อ c เซสซอรีของแต่งนะครับ ที่วางจำหน่ายอยู่ที่สาขาพระราม 5 นะครับอันนี้ก็ขนมาก็พอสมควรนะครับ แต่มีอีกนะฮะมีอีกอยู่ที่พระราม 2 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยหมวกกันน็อกนะก็มีรูปทรงให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อเข้ามา test drive นะครับ ดูรถใหม่นัดเข้ามาทดลอง test สอบถามโปรโมชั่นหรือสถานที่เพิ่มเติมเนี่ยติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ขึ้นเบอร์และที่อยู่ให้ก็มีทั้งสาขาพระราม 2 และพระราม 5 เลยนะครับ อย่างวันนี้อยู่ที่สาขาพระราม 5 นะครับ ใครอยู่ใกล้เมืองโซนนี้นะครับ ก็แวะมาหาได้ที่นี่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ